สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่24เดือน5ปี2565ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ให้เกิน2,000ไลค์และฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องแต่ก่อนอื่นเลยนะครับคลิปนี้นะฮะต้นคลิปมาประกาศผู้โชคดีจากกิจกรรมของแทนคำขอบคุณนะเล็กๆน้อยน,อยนะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามการกดไลค์ดูทุกคลิปดูทุกไลค์นะฮะที่ทุกท่านเนี่ย สนับสนุนผมนะครับวัยรุ่นแมนเชสเตอร์ตลอดทั้งซีซันเนื่องจากมีคนมาร่วมสนุกนะครับคอมเมนต์มากกว่าโอ้โห500คอมเมนต์นะก็นอกจากหนังสือโปรแกรมนะครับผมหาการนะ์ดนักฟุตบอลมาแจกเพิ่มอีก2รายการนะครับนอกจากหนังสือโปรแกรมนะเล่มน,นี้นะครับก็จะมีการ์ดายเซนนะฮะน้องอักเซลตัวเซเบ้นะครับผู้ปิดผนึกคีเรียนเอ็มปาเป้หนึ่งนัดเล่นดีมากนะตวนเซเบ้ตอนเจอเอ็มปาเป้นี่ เอาอยู่เลยนะย้ำวา่า1นนัดแล้วก็มีนี่ครับเป็นการ์ดต,ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี97เลยนะโอ้โหหากล่องเปิดที่จะสะสมมาเอาการ์ดพวกนี้ยากแล้วนะครับปีเตอร์ชามาคิข้นโอเล่นะครับพัลลิเตอร์คันโตน่าแล้วก็แรนกิกนะใบหนึ่งนี่หลายร้อยนะครับโอเคไลเซนการ์ดน้องอัคเซลตัวเซเบผู้ปิดผนึกคีเลียนเอ็มเปเป้ได้หนนัดขอโชคดีครับ คุณอารีรัตนะฮะถ้าไม่โลคนเล่นไม่ดีออกมีแต่ตายกับตายแน่เทนฮากมารับของรางวัลน,นะครับแหมเป็นสุภาพสตรีด้วยนะมารับของรางวัลน,นะครับลายเซนการ์ดน้องอักเซลตัวเซเบติดต่อรับของรางวัลน,นะครับได้ที่อินบ็อกซ์แฟนเพจแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยนะครับพี่น้องขอโชคดีครับคนต่อไปคุณกรีดี้นะเฮ้อจบซีซั่นสัที รอเริ่มใหม่ครับเชียร์พี่อาร์มและแมนยูต่อไปได้เป็นรุ่นน้องผมนะเรียกผมพี่เนี่ยก็มารับของรางวัลได้ที่อินบ็อกแฟนเพจนะครับแจ้งที่ยงที่อยู่ด้วยเด้อพี่น้องสุดท้ายของรางวัลชิ้นที่ใหญ่ที่สุดหนังสือโปรแกรมวันที่แมนเชเต็ดพบกับนิวคาสเซิลซึ่งเป็นนัดที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับกลับมาที่โอทฟฟอร์ดนะฮะมาเล่นในกับแมนเชสเตอร์ยูเต็ดเป็นนัดแรกนะครับตั้งแต่ ขอไปตามหาความฝันที่เบอร์ดบิลขอโชคดีครับหายากนะ <c oughs> คุณบอลเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้อหมดไปสักทีสำหรับฤดูกาลนี้จะได้เริ่มต้นใหม่กับโค้ดใหม่สักท er. ีแต่ก็ไม่อยากจะหวังให้เทนฮาร์กู้ทีมเรารักกลับมาไวๆหรอกไวๆหรอกขออภัยลิ้นพันกันพอเข้าใจมันไม่ได้มีอะไรกลับมาได้ง่ายๆขนาดทีมอื่น ยังสร้างความสำเร็จไม่ได้ในปีเดียวสู้ๆทีมนี้พี่รัก New Manchester United ติดต่อรับนะครับหนังสือโปรแกรมนะโอ้โหแรไอเทมนะครับได้ที่ inbox Fanpage แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยนะครับมากันที่ข่าวแรกนะครับ o f f i c i a l Manchester United ประกาศแต่งตั้ง Steve McCarren และ Mitchell f ดอร e r c a r d เป็นผู้ช่วยโค้ชของเอลิกเทนฮาร์กอย่างเป็นทางการโดยเทนฮารนะครับ ใน,นานะของพิดการทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรเป็นครั้งแรกได้ทําการคัดเลือกคําตอบที่มันน่าสนใจนะเพราะว่าแกตอบคำถามเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดผมอ่านหมดเนี่ยคลิปมันน่าจะประมาณ30-40ินาทีได้ <c oughs> ผมก็เลยเลือกเอามาเฉพาะที่มันน่าสนใจนะนักข่าวก็ถามว่าเอริกเทนฮักคุณเพิ่งพาอาจัจอัมเตอร์ดัมเนี่ย คว้าชแชมป์แล้วก็พึ่งปิดซีซั่นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วณตอนนี้คุณมาอยู่ที่อังกฤษเลยอะไรละ่ะทําให้คุณกระตือรือร้นมาอยู่ที่นี่เร็วขนาดนี้นี่คุณยังไม่ได้พักผ่อนเลยนะไม่มีวันหยุดเลยโดยเทนท้านะครับบอกว่าเหตุผลที่ผมมาอยู่ที่นี่นะ่ะ<ๆ>ก่อนจะเริ่มซีซั่นคุณจําเป็นที่ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะเมื่อคุณมาทํางานที่สโมสรทุกอย่างเนี่ยมันต้องทําการต่อเนื่องคุณต้องเริ่มต้นงาน ในซีซั่นถัดไปเลยถึงแม้ว่าจะยังอยู่ในซีซั่นปัจจุบันก็ตามคุณต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสโมสรอนแห่งนี้เป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกผมคิดว่าพวกเขามีศักยภาพมากพอและหน้าที่ของผมก็คือการดึงศักยภาพนั้นนะออกมาให้ได้มันจำเป็นต้องใช้เวลาแต่ผมเชื่อว่าเราจะสามารถกลับมาอยู่ในจุดที่ไปสู่ความสำเร็จได้ต้องพยายามทำงานให้มันหนัก แต่เดี๋ยวก่อนนะก็ต้องให้เวลานักเตะชุดปัจจุบันเนี่ยไปพักเบรกจากนั้นจะเริ่มปีซีซั่นกันในวันที่27บมิถุนายนผมก็จะได้ทีมของผมนักเตะที่อารมณ์ประมาณว่าเอริกเทนฮาร์กเลือกนะที่จะให้อยู่ต่อนะครับได้กลับเข้าแคมป์เก็บตัวเพื่อฝึกซ้อมแล้วก็จะได้มีนักเตะใหม่บางคนเข้ามาเพิ่มด้วยตรงนี้สำคัญมากที่ผมเลือกนำตรงนี้มาอ่านออกคลิปเพราะว่า ท่านผู้ชมครับเทนฮากบอกว่าเราจะเริ่มปีซีซั่นกันในวันที่27มิถุนายนจะได้นักเตะในทีมของเขาอ่ะเขาใช้คำว่าทีมของเขาอ่ะบางคนกลับมาแล้วก็นักเตะใหม่ที่จะเข้ามาเพิ่มนั่นหมายความว่าวันนี้วันที่24ใช่ไหมปีซีซั่น27มิถุนายน1เดือนต่อจากนี้แมนเชสเตอร์ยูเ็ตจะสามารถปิดดีลคว้านักเตะใหม่มาร่วมทีมได้อย่างแน่นอนก็เทนฮาเป็นคนบอกเอง ใครเข้าใจกดห้านะครับเห็นไหมนักเตะใหม่บางคนเข้ามาร่วมทีมก็เป็นในตำแหน่งที่เราเนะี่ยคิดว่าต้องเสริมเข้ามาต่อไปนะครับเทนฮาร์ Ten ก็ไปให้สัมภาษณ์เพสคอนเฟอเรนซ์เป็นการตอบถามนะครับนักข่าวครั้งแรกก็มีนักข่าวมากมายไปรุมนะฮะเขาเรียกว่าถามถามแกนะครับผมคัดมาเฉพาะที่มันน่าสนใจเทนฮาบอกว่า มีความสุขอย่างมากเลยนะในการมาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่าที่นี่เหมือนบ้านและจะพยายามพาทีมทีมนี้ไปสู่ความสำเร็จให้ได้นักข่าวก็ถามว่าเทนฮารคุณน่ะไปอยู่ที่สนามใช่ไหมคุณได้ดูเกมนัดที่แมนยูเนเต็ดบุกไปเยือนคริสตัลพาเลตแล้วคุณคิดอย่างไรแล้วจำเป็นที่ต้องแก้ไขอะไรล่ะเป็นอย่างแรกเทนฮารก็บอกนะครับว่าโอ้ไม่ไหววะอยากฉีดสัญญาแล้วกลับอัเต์ดัมแล้ว รอเล่นนะครับแหมใจเย็นใจเย็นผมอ้เล่นอ่ะเ <c oughs> ทนฮานะครับบอกว่าก็พยายามวิเคราะห์ทุกอย่างอ่ะจากสิ่งที่เห็นมันต้องอยู่ในกระบวนการขั้นตอนนะก่อนซีซั่นจะเริ่มต้นมันจะมีช่วงพักจะใช้เวลานี้ทำงานร่วมกันกับทุกๆฝ่ายในการพิจารณาวิเคราะห์หลายๆอย่างก่อนจะเริ่มปรีซีซั่นสตีฟแมค c คารนแล้วก็ มิเชลฟานเดอร์คาร์สนะครับจะถือว่าเป็น2คนที่เป็นกําลังหลักนะสำคัญนะครับจะมาช่วยงานเหตุผลที่เขาเลือก2คนนี้มาเพราะว่าพวกเขาต่างเคยคว้าแชมป์มาแล้วทั้งนั้นนั่นคือสาเหตุที่ทําไมพวกเขาอยู่กับผมที่นี่ด้วยก็ตามนั้นนะครับก็คงรอให้นักเตะเนี่ยไปพักผ่อนไปเบรกให้เรียบร้อยนะก่อนที่จะมาคุยเรื่องของอนาคตแต่นักเตะบางคนในทีมแมนยูเนี่ยก็ได้มีการคุยกับเทนฮากไปแล้ว เดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆนะจะอ๋อเองว่าเป็นใครคำถามที่น่าสนใจต่อไปนักข่าวก็ถามว่าเอริกแฮร์รี่แม็กควจะยังคงเป็นกัปตันทีมในยุคต่อไปของคุณหรือไม่หรือคุณค่อยคิดเรื่องนี้อีกทีหนึ่งในซีซั่นหน้าเทนฮาบอกว่าในซีซั่นหน้านี่ยเหรอมันจะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์แตกต่างกันออกไปแต่สำหรับผมแฮร์รี่เป็นนักเตะที่ดีเขาทำได้ดีมากม แล้วก็มีส่วนสําคัญกับทีมดังนั้นผมเฝ้ารอที่จะได้ทํางานร่วมกับเขาเป็นการบอกในนายหรือเปล่าว่ายังไงซะแฮร์รี่แม็กควายน่าจะไม่ถูกขายนะครับออกจากทีมไปประเด็นต่อมาครับนักข่าวก็ถามถึงคริสเตียโนโรนัลโดเอริกคุณช่วยพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดหน่อยว่าเขาจะสามารถเข้ากับบอลสไตล์ของคุณได้หรือไม่เทนทาก็ตอบสั้นๆว่าแน่นอนนักข่าวก็ เหมือนกับช็อกไปสักแป,ป๊บหนึ่งนะฮะมึงตอบสั้นจังเลยแล้วก็ถามไปอีกว่าคุณรู้สึกอย่างไรหรือว่าคิดอย่างไรกับการทำงานร่วมกับเขาในซีซั่นหน้าเทนฮาก็บอกว่าโรนัลโด้เหรอยิงประตูไงเออก็นักข่าวถามว่ารู้สึกอย่างไรหรือว่าคิดอย่างไรกับการทำงานร่วมกับเขาในซีซั่นหน้าเทนฮาก็บอกว่าก็ยิงประตูไง พูดถึงโรนัลโด,โดก็ต้องเรื่องของการยิงประตูก่อน <g år> <g år> ที่เทนฮาจะบอกว่าได้พูดคุยกับโรนัลโดมาก่อนหน้านี้แล้วแสดงว่านักเตะนะครับที่เอริคเทนฮาคุยมาแล้วนะ,ฉะเฉลยแล้วนะครับคือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองก็คือคุยกับพีโดมาแล้วก่อนจะมาตอบถามกับนักข่าวส่วนเรื่องของดอนนี่ฟานเดอเบกเทนฮารบอกว่าเคยทำงานกันที่อาแจกตอนนั้น เป็นเรื่องที่มันดีมากๆเลยมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็รอที่จะพบกับดอนนี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำงานร่วมกับเขาในสนามแล้วก็ผมสรุปมาให้นะครับว่าเทนฮากมีทีมโปรดทีมที่ชอบหลายๆประเทศแต่ที่อังกฤษเนี่ยทีมที่เขาชอบคือแมนเชสเตอร์ยูไนเตสดส่วนที่เป็นประเด็นร้อนในสื่อโซเชียลเมื่อวานนี้ทั้งไทยแล้ก็ต่างประเทศในไทยเนี่ผมเห็นแฟนเพจหลายๆเพจเนีเอา การตอบถามของเทนฮารข้อนี้นะครับไปลงกันบาเลยนักข่าวก็ถามว่าเอริกมีคนเคยพูดว่าจะไม่มีทีมไหนได้แชมป์พรีเมียร์ลีกจนกว่าเป๊ปกวาดิโอลาและเจกเกนคอปจะย้ายลีกก็คือเลิกคุม้มอะเป๊ปก็เลิกคุมซิตี้คอปก็เลิกคุมลิอท์ทั้งสองคนนี้ไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วถึงจะสามารถมีทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคุณเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหม เทนฮาก็บอกนะครับว่าในตอนนี้เนะี่ยรู้สึกชื่นชมนะทั้งคู่พวกเขาเล่นฟุตบอลในสไตล์ที่มันสุดยอดนะสวยงามแฟนตาติกมากๆแต่ในเวลานี้คุณจะได้เห็นว่าทุกยุคทุกสมัยเนี่ยย่อมมีจุดจบของมันผมเชื่อว่าหลายๆทีมก็อยากจะพยายามหยุดยุคสมัยเหล่านั้นเช่นเดียวกันก็คืออารมณ์ประมาณว่าความยิ่งใหญ่เนี่ยแม่งไม่จีรังหรอก เดี๋ยวก็ต้องหมดยุคเดี๋ยวก็ต้องถึงจุดสิ้นสุดแต่อย่างไรก็ตามเขาเชื่อว่ามีทีมหลายๆทีมนะที่คิดเหมือนเขาในการโค่นทั้งซิตี้และลิเวอร์พูลอันนี้นะครับนักข่าวเนี่ยถามนะยุคสมัยของพวกเขาซิตี้และลิเวอร์พูลจะสิ้นสุดลงก่อนที่ทั้งเปปแล้วก็เจเกนคอปจะอำลาทีมหรือเปล่าคุณคิดอย่างไรเทนหาก็ตอบสันส้นๆว่าคิดว่าใช่เป็นไง เอเรื่ง <laughs> ต่อไปมากันที่ข่าวใต้เตียงปีศาจแดงรายงานจากน้าซาโมลักเคิร์ตนะครับเทียห้าของแมนเชสเตอร์อีฟนิงนิวจริงอยู่ว่าเป็นเทียห้าแต่ว่าไม่ใช่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนอกจากนี้บางอย่างเนี่ยที่ลักเคิร์ตนะครับเขียนสกูปข่าวนะมันก็จะไปตรงกับนักข่าวเทียหนึ่งบางข้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงอยู่ว่าฟังหูไว้หูแต่ว่าอาจจะมีมูลครับ ผมนำมาสรุปให้ฟังนะฮะเริ่มกันที่เจสซีลินการแล้วก็มาคัดไลฟ์ฟอร์ดเป็นนักเตะที่ไม่ได้รับคำแนะนำอะไรเลยครับทั้งการบรีฟแผนการเล่นการยืนตำแหน่งพวกเขารู้สึกมึนงงเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยต้องลงสนามไปแล้วทำอะไรบ้างในนัดที่แมนเชเต็ดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้4ประตูต่อหนึ่งซึ่งผมไปย้อนดูมาแล้วนะ ตอนที่ลินการ์ดกับแรดฟอร์ดลงสนามนะครับเป็นตัวสำรองแม่งมั่วจริงแม่งวิ่งมั่วมากอันนี้ลักเคิร์ดบอกว่าลินการ์ดกับแรดฟอร์ดนะครับไม่ได้มีการบีบอะไรเลยจากทีมสตาฟคืออารมณ์ประมาณเฮ้ยมึงลงไปเล่นเลยกูไม่รู้แล้วว่ะอ่ะมึงอยากลงก็ลงอะ่ะประมาณนี้ต่อมานะครับเอริกบายยีมีการเปิดเผยนะยืนยันนะครับผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่า บรรดาสื่อที่มีความน่าเชื่อถือเทียสงสูงก็เล่นข่าวตรงกันเอริกไบยี่นะครับคือคนที่สงสัยว่าทำไมแฮร์รี่แม็กควายถึงยังได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่อีกท,ทั้งที่ฟอร์มในปีนี้แย่อย่างมากความสัมพันธ์ส่วนตัวของเขากับรังนิกเข้าขั้นแบบวิกฤตเลยอะอย่างไรก็ตามนักเตะส่วนใหญ่คนอื่นในห้องแต่งตัวก็เห็นด้วยกับไบยี่นะ พรฟอร์มการเล่นของแม็กไกวยังดีไม่พอเช่นเดียวกันครับยังดีไม่พอจริงๆที่เขาจะสามารถลงไปตัวจริงนอกจากนี้นักเตะในทีมเนี่ยเห็นพ้องต้องกันด้วยว่าเพลงการเล่นของบรูโน่แฟนันที่ชอบใช้โอกาสสิ่งเสียงโอกาสที่มันสิ้นเปลืองน่าจะหมายถึงการจ่ายบอลเนี่ยเขาบอกว่าไอการจ่ายบอลสิงเสียงแบบนี้ของบรูโน่เป็นปัญหาอย่างมาก อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั้งเตะในห้องแต่งตัวเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจว่าทําไมรังนิกถึงได้มีการสนทนาพูดคุยเหมือนกับพวกเขาเป็นเด็กดาวรุ่งแล้วก็ไม่ค่อยให้คําแนะนําอะไรนะครับในฐานะของผู้การทีมรังนิกดูจะโฟกัสกับงานด้านการบริหารมากกว่าซึ่งตรงเนี้มันจะไปคล้ายกับลอรีวิทเวลนะที่ผมอ่านข่าวไปคลิปที่แล้วนะครับวิทเวลเนี่ยบอกว่ารังนิกแกดูจะโฟกัสเรื่องของงานบริหารมากกว่านะครับ ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นบอร์ดมาก่อนไงแต่งานตรงหน้าคืออินทริมเมนเจอร์หรือว่าผู้การทีมชั่วคราวดังนั้นคุณต้องโฟกัสกับการฝึกซ้อมก่อนสุดท้ายก็แยกมันออกจากกันไม่ได้แล้วก็เลเทตุ้มเป๊ะแล้วก็นักเตะไม่ตอบสนองกับแนวทางการเล่นด้วยแล้วตามนั้นนะครับรังนิกดูจะโฟกัสกับงานด้านการบริหารมากกว่านอกจากนี้ก็มีเรื่องที่ว่านักเตะอีกกลุ่มนึงถูกขนานนามว่าไอ้ลูกรัก เพราะว่าไม่เคยถูกดรอปเลยฟอร์มจะแย่ยังไงก็ยังได้ลงอยู่อย่างนั้นเวลาได้ลงสนามก็ทำอะไรที่มันไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันและสุดท้ายนักเตะบางคนในทีมรู้สึกประหลาดใจกับจำนวนเวลาที่อีลังกาได้ลงเล่นในสนามข่าวต่อไปมากันที่คิสวีเลอร์นะฮะนักข่าวจากเดลี่เมลทีอรสามจำกันได้หรือเปล่าครับที่เคยมีข่าวว่านักเตะแมนยูทะเลาะก,กันช่วงการซ้อม และแม่งก็ต่อยก,กันต้องมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาคงมาห้ามสถานการณ์แม่งดุเดือดซะเหลือเกินแล้วก็มีข,าข่าวคาดการนะครับว่าคนนูน้นคนนี้คนนั้นเป็นสองคนปริศนาที่แม่งก็ต่อยก,กันเนี่ยเขาระบุชื่อสองนักเตะที่ทะเลาะกันมาเลยนะครับนั่นคืออเล็กเตเลสกับฮานิบาลทะเลาะกันอย่างดุเดือดในช่วงการฝึกซ้อมเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา โอ้โหคือสองคนนี้นี่เองนะฮะอเล็กเตเลสกับฮันิบาลมีหน้าแหละนัดที่แล้วเนี่ยแม่งแทบไม่ส่งบอลให้กันเลยแล้วฮันิบาลแม่งก็เลือดอร้อนนะไอหนุ่ม <laughs> นอกจากนี้ช่วงเวลาที่มันดีที่สุดช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าแฮปปี้นะไม่มีเรื่องเครียดนะครับบรรยากาศเบ่งบานเลยคือตอนที่อำลาไมเคิลคาลิกนะครับ คือไม่ได้หมายความว่าดีใจนะที่คาริกออกจากสโมสรแต่ว่ารู้สึกาซาบซึ้งอ่าแล้วก็กลมเกลียวกันสามัคคีกันในตอนที่คาริกนะครับออกจากทีมไปนะในฐานะผู้การทีมชั่วคราวคริสอาร์มารถ,ถูกนักเตะบางคนในทีมมองว่าเป็นโค้ดตัวตลกเหมือนในทีวีนะครับเรื่องเท็ดลัดโซ่นะในขณะที่นักเตะคนอื่นก็ต้องเซิร์ช Google นะว่าเฮ้ยไอตัวละครเนี้ย มันคือตัวละครอะไรแล้วก็มุกนี้นะครับเป็นท,ที่ทราบกันดีในทีมนะที่เอามาอัมคิสอาร์มสเนี่ยคริสโนโรนัลโดราเฟวารานพอปอกปาบรูโน่แฟนันคือสีนักเตะที่ได้มีการเรียกประชุมนะครับกับราบรังนิกเพื่อที่จะขอร้องให้นารับรังนิกเนี่ยเปลี่ยนแท็กติกทีโรนัลโดวารานปอกปาแล้วก็บรูโน,โนแล้วก็สุดท้ายนักเตะในทีมต่างขึ้น ตกตะลึงที่รังนิกเลือกใช้เฟสในการลงสนามมากกว่าที่จะเป็นพอปอกบาในตำแหน่งกองกลางอุตะปอกบามันก็ฟอร์มไม่ค่อยดีอ่ะเฟสช่วงของรังนิกเนี่ยยุครังนิกผมถือว่าเล่นโอเคนะเฟสอ่ะทำไมมึงไม่ตกตะลึงมึงไม่ทึ่งมึงไม่ช็อกที่รังนิกใช้แมกโทมินีบ้างว่ากูถามจริง <laughs> ต่อไปมาที่มาออกเดนครับเทียสามเป็นนักข่าวอีกคนนึงที่นาเรื่องข้างในสโมสรองควัแชแฉ เขาบอกว่านักเตะซีเนียนักเตะอาวุโสในทีมแมนยูพยายามโน้มน้าวให้แรดฟอร์ดนะครับดอกเตอร์มาคัดแรดฟอร์ด MBE เลิกทำตัวเป็นผู้ว่าแมนเชสเตอร์เป็นนักการเมืองที่เตะบอลได้นิดหน่อยลดละเลิกเรื่องของนอกสนามไอการกุศลเนี่ยเพื่อมามุ่งเน้นนะในการคืนฟอร์มเก่งแล้วก็เรียกสภาพความฟิตให้กลับคืนมาให้ได้แต่แรดฟอร์ดนะครับกับเลือกนะ ที่จะทำทั้งสองอย่างควบคู่กันต่อไปและนี่คือจุดฮายนะของมาคัสแรดฟอร์ดในซีซั่นนี้ถ้าเป็นที่มาออกเดนเขาเขียนจริงๆเนี่ยแรดฟอร์ดมันน่าเขกบาลมากนะครับรุ่นใหญ่ภายในทีมพยายามทีจ่จะพูดแล้วแต่แม่งไม่ฟังอ่ะในขณะที่กลุ่มนักเตะอังกฤษในทีมมักจะรวมใจสามัคคีกลมเกลียวกันอย่างเหนียวแน่นนะภายในห้องแต่งตัว กลุ่มนักเตะต่ตางชาติหลายๆคนก็นำทีมโดยบรูโน่แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดก็ถือว่าเป็น2กลุ่มนะจริงอยู่ว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบเห็นไม่ตรงกันแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่ลหลายๆคนเนี่ยทั้ง2กลุ่มเห็นตรงกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยสบายใจนะในห้องแต่งตัวครับเนื่องจากนักเตะภายในทีมนะไม่ค่อยพอใจกับแฮร์รี่แม็กควาย ในฐานะกัปตันทีมซึ่งเนี่ยเป็นความจริงครับและเมื่อใดก็ตามที่กัปตันทีมเนี่ยมันมีความสั่นคลอนในเรื่องของความไว้เดือยเชื่อใจความสาม,มัคคีในห้องแต่งตัวมันจะบังเกิดได้อย่างไรในเมื่อผู้นำเนี่ยไม่ได้รับความไว้วางใจผมพูดถูกไหมมีการตั้งข้อสงสัยว่าการที่เรื่องราวเหล่านี้หลุดออกมาจากห้องแต่งตัวมาจากการเปิดเผยของนักเตะ ที่แม่งเป็นจอมโอหังทั้งสามคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะหนึ่งในสามคนเนะ่เป็นตัวที่มีปัญหามากที่สุดสามคนลองเดากันได้นะครับว่าเป็นใครบ้างนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งในสามเนะ่ะเออเป็นตัวบอสอ่ะเป็นตัวการเป็นตัวปุกปั่นมากที่สุดและสุดท้ายในเดือนมกราคม คิสเยโนโรนลโดได้แจ้งนะกับทางสโมสรอ,อย่างชัดเจนว่าเขาจะไม่อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปหากว่ารับรังนิกได้งานคุมทีแบบถาวรถ้าเกิดพอจอกในซีซั่นหน้าเป็นรังนิกพีโดเลือกนะครับที่จะย้ายทีมข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับมากันที่ดิวของแฟงกี้เดยองนะเอลคอสิเดนเชียลครับ ที่เป็นสื่อทางฝั่งสเปนถือว่าเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือนะครับทางฝั่งสเปนเนี่ยเขาบอกว่าหากบาร์เซโลนาสามารถเจรจาเรื่องของสปอนเซอร์ที่จะมาช่วยสถานะทางการเงินของสโมสรนสามารถดีลสปอนเซอร์ได้อะไว้ง่ายอาจไม่จําเป็นที่ต้องขายแฟงกี้เดยองครับนอกจากนี้นะฮะยังสามารถลงทะเบียนเปิดตัวเคซีเย่คิตินเซนซึ่ง2คนเนี่ย จนถึงนาตอนนี้นะครับยังไม่ได้เปิดตัวเลยนะแล้วการเสรัญญากับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่มีข่าวว่าบาร์ซ่าเนี่ยยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวไปแล้วจะสามารถเซ็นเลวานได้แบบไม่มีปัญหาอีกด้วยหากว่าสามารถดีลสปอนเซอร์ทำข้อตกลงเรื่องของกลไกนะครับทางเศรษฐกิจหาเงินมาช่วยสโมสอนได้ซึ่งทวิต t ตอร์บาร์ซ่าไทม์เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนบอกเลยว่าเป็นตัวเลข900ล้านยูโร ถ้าได้เงินมากขนาดนี้อาจไม่จําเป็นที่ต้องขายแฟงกี้เดยองแล้วครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทือปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเดอ้อพี่น้องคนที่แบบว่าได้ของรางวัลน,นะครับอย่าลืมยืนันตัวตนได้ที่อินบ็อกแฟนเพจนะครับผมขอก่อน2-3สวันแล้วกันเนาะจะได้ส่งของให้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye, บ๊ายบายจุ๊บ